พรานแต่ละคนล้วนแต่ก็มีวิชาอาคมที่เข้มขลังต่างกันออกไป จุดประสงค์ก็เพื่อมีไว้ป้องกันตัวจากอาถรรพ์อันตรายต่างๆในผืนป่าไม่ว่าจะเป็นในด้านอวิชชาหรือพุทธาคมล้วนแต่ก็มีประโยชน์ทั้งนั้นหากว่านำไปใช้ให้ถูกทางและไม่เดือดร้อนใครแต่ก็จะมีให้เห็นบ้างที่ชอบโอ้อวดตนเองลองของลองวิชากับคนอื่นๆไม่ต่างกันกับนักเลงอาคมเท่าไหร่นักเพราะก็ล้วนแต่เป็นคนธรรมดาที่มีกิเลสหนาไม่ต่างกัน ในผืนป่าที่กว้างใหญ่ไพศาลก็ใช่ว่าจะมีแต่พรานหรือชาวบ้านทั่วๆไป ที่พากันเข้าไปหากินเลี้ยงชีพตามที่ตนถนัดยังมีพระป่าสายภาวนาธุดงค์เข้าไปปักกฎอยู่ด้วยแต่ก็ล้วนแล้วมีจุดหมายที่จะเข้าไปต่างกันแต่ละที่ไม่เคยเข้าไปรบกวนซึ่งกันและกันเลยแม้แต่ครั้งเดียวอาจจะด้วยว่าผืนป่านั้นล้วนแต่กว้างใหญ่ไพศาล ไม่บังเอิญขนาดที่ว่าจะเข้าไปเจอกันได้ง่ายๆขนาดว่าเคยมีชาวบ้านเข้าไปหลงป่าก็ยังตามหากันแทบไม่เจอ หลวงตาแหวงกับพระหนุ่มลูกศิษย์สองรูปธุดงค์ไปด้วยกันทุกสารทิศพระหนุ่มเพิ่งจะบวชได้ไม่นานในตัวของหลวงตาแหวงก็เลยขอตามออกไปธุดงค์ตามป่าเขานับตั้งแต่นั้นก็เพียงแค่สามพรรษาเท่านั้นแต่ก็ได้อะไรไปมากมายจากหลวงตาแหวงเห็นว่าหลวงตาท่านชราภาพมากแล้วจวนจะได้จำวัดอยู่อย่างถาวรก็เลยจำต้องขออยู่ปฏิบัติไปจนกว่าท่านจะเลิกออกธุดงค์ถึงจะแยกตัวออกไปธุดงค์ตามลำพังอย่างหมดห่วงได้หลวงตาแหวงท่านชอบเข้าไปปักกฎอยู่ในผืนป่าแถบๆภาคเหนือทั้งที่ท่านนั้นเป็นพระที่มาจากทางภาคอีสานผืนป่าใหญ่มีที่ไหนท่านก็ไปมาหมดแล้วไม่ว่าในประเทศหรือว่าฝั่งพม่าลาวเขมรซึ่งสมัยก่อนไปทางไหนมันก็มีแต่ป่าเต็มไปหมด แต่ว่าจะเป็นป่าที่ถูกตัดถางออกไปเป็นชุมชนบ้านเรือนบ้างหรือไม่ก็กลายเป็นไร่นาที่ทำกินเหมือนเป็นป่าหย่อมๆให้เห็นสัตว์ป่าก็จะถูกล่าไปเป็นอาหารแทบจะสูญสิ้นไปหมดแล้วต้นไม้สูงใหญ่ก็ถูกตัดถางเอาไปสร้างบ้านเรือนที่อยู่อาศัยจนเกลี้ยงเหลือแต่ตอและต้นต่ำเตี้ยแทบไม่มีร่มเงาให้ได้พักได้ผ่อนอาศัยซึ่งมันก็ไม่เหมาะที่จะใช้เป็นที่นั่งปักกฎบำเพ็ญเพียรภาวนาได้อย่างสะดวก ผืนป่าทางภาคเหนือนั้นมีความร่มเย็นสบายตลอดทั้งปีอีกทั้งชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในป่าในเขาก็ล้วนแต่เป็นชาวบ้านหลายเผ่าด้วยกันที่ต่างก็ไม่มีใครที่มีนิสัยชอบทำลายธรรมชาติและทรัพยากรที่ตนนั้นใช้หากิน ผืนป่าก็เลยยังอุดมสมบูรณ์ทั้งต้นไม้และสัตว์ป่าชาวบ้านหรือพรานไม่เคยพบเจอกับเรื่องราวร้ายๆอาถรรพ์ใดๆทั้งสิ้น เพราะส่วนใหญ่ก็จะรู้จักและหลีกเลี่ยงสถานที่ต้องห้ามต่างๆไม่เข้าไปลบหลู่ดูถูกหรือว่าลองของแม้แต่พรานเองก็ล้วนแต่มีวิชาอาคมกันแทบทั้งสิ้นและยังต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่วางเอาไว้อย่างเคร่งครัดก็เลยสามารถจะเอาตัวรอดได้เป็นอย่างดี แต่ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนๆหรือวัฒนธรรมอะไรก็ย่อมมีคนที่ชอบแหกคอกทำตัวแตกต่างออกไปบ้าง บางคนก็แสดงออกมาให้เห็นโดยที่ไม่แคร์สายตาใครบางคนก็หลบๆซ่อนๆการกระทำของตัวเองไม่อยากให้ใครรู้หลวงตาแหวงท่านพาพระหนุ่มรอนแรมมาไกลเป็นเดือนๆที่หมายก็คือผืนป่าทางภาคเหนือที่ท่านเคยเข้าไปปักกฎมาแล้วหลายครั้งแต่ก็ยังเข้าไปไม่ทั่วถึงด้วยความที่กว้างใหญ่ของผืนป่านั่นซึ่งบริเวณที่เคยเข้าไปก็รู้ว่าตรงไหนเป็นยังไง มีพรานหรือชาวบ้านเข้าไปรบกวนหรือเข้าไปล่าสัตว์ป่าหรือไม่ แต่หลายจุดในป่าลึกท่านยังไม่เคยเหยียบย่ำเข้าไปแม้แต่ครั้งเดียวช่วงที่พระหนุ่มตามมาด้วยก็เกรงว่าจะไม่สะดวกทั้งเรื่องอันตรายหรือแม้แต่เรื่องอาหารที่จะฉัน ใกล้ชาวบ้านหน่อยก็จะออกมารับบิณฑบาตได้สะดวกกว่า แต่ครั้งนี้พระหนุ่มมีพรรษาที่มากขึ้นเรียนรู้อะไรมากมายหลายอย่างจนแทบจะหมดสิ้นจากหลวงตา ก็เลยไม่ต้องห่วงอะไรมาก ไปถึงหลวงตาท่านก็พาลัดเลาะเข้าป่าไปทันทีไม่ผ่านหมู่บ้านไปให้ชาวบ้านได้เห็น เพราะท่านต้องการเพิ่มประสบการณ์ให้กับพระหนุ่มอีกหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นการฉันการนอนที่ต้องรู้จักหากว่าต่อไปจะต้องออกไปธุดงค์เพียงลำพัง พืชพันธุ์ที่ฉันได้และไม่ได้อันไหนเป็นยาอันไหนเป็นพิษพืชพันธุ์ในผืนป่านั้นมีทั้งคุณมหาศาลและโทษมหาศาลเช่นกัน ที่อันตรายอาจจะไม่ได้เกิดจากสิ่งอื่นๆรอบตัวหรือว่าอาถรรพ์ใดๆแต่อาจจะเป็นเรื่องของการหาของป่ามาฉันนี่แหละ รวมแม้กระทั่งจิตใจที่ต้องตั้งมั่นไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใดๆรอบตัวทั้งสิ้น ไม่ว่าอะไรก็ไม่สามารถจะทำอันตรายได้ด้วยสติสมาธิและพุทธคุณ พระหนุ่มยังไม่เคยได้สัมผัสกับเรื่องลึกลับอะไรมาก่อน อาจจะหวั่นไหวบ้าง ผืนป่าลึกที่ยังไม่เคยเข้าไปปรากฏนั่นก็คือที่หมาย ที่หลวงตาแหวงจะได้ทดสอบจิตใจของลูกศิษย์เพราะเหมือนว่าท่านจะรู้ว่าจะต้องเข้าไปเจอกับอะไร แต่ยังไม่ทันถึงที่หมายก็ค่ำลงกลางทางซะก่อน หลวงตาแหวงท่านก็เลยพาพระหนุ่มปรากฏอยู่บริเวณนั้นจุดหมายนั่นยังต้องเดินกันอีกนานแม้ว่าอยู่กลางป่าลึกแต่ก็ไม่ได้ขึ้นไปนั่งห้างหนีอันตรายเหมือนกับพรานแต่ช่วงตลอดทั้งคืนนั้นก็ไม่มีสัตว์ร้ายหรืออันตรายใดๆ รุ่งแจ้งฟ้าสางก็พากันออกธุดงค์ต่อไปอีกโดยระหว่างทางนั้นก็หาเก็บหมากไม้ป่าต่างๆฉันไปด้วยเพื่อประทังความหิวซึ่งก็มีอยู่อย่างมากมายไม่เหมือนที่พระหนุ่มคิดเอาไว้ไปถึงที่หมายที่หลวงตาท่านสัมผัสบางอย่างได้เอากระหลังเที่ยงเคลียร์พื้นที่จัดการปักกฎหาฟืนมาต้มน้ำชานั่งฉันแก้กระหายเสร็จธุระก็พากันนั่งภาวนาไปเรื่อยเหมือนปกติ หลวงตาท่านตั้งใจว่าจะอยู่ที่นั่นตลอดเดือนกว่าๆก่อนที่จะเข้าพรรษา ถึงจะออกไปจากป่าหาวัดจำพรรษาที่อยู่ใกล้ๆ ในเขตภาคเหนือนั่นแหละเพราะชื่นชอบความเงียบสงบของที่นั่นเป็นอย่างมากส่วนพระหนุ่มลูกศิษย์จะไปไหนต่อนั้นก็แล้วแต่บุญวาสนานั่งภาวนากันอยู่จนใกล้ค่ำก็จัดการต้มน้ำฉันอีกครั้งแล้วก็เปลี่ยนท่าทางไปเป็นเดินจงกรมต่อจนค่ำมืด ป่าแถบนั้นมันเงียบสงบร่มรื่นดีเสียจริงๆแต่มันก็แฝงไปด้วยเรื่องน่ากลัวอยู่ไม่น้อยเลยนะท่าน เสียงหลวงตาท่านพลึมพำทำเอาพระหนุ่มเกิดอาการหวั่นไหวเล็กน้อยเพราะไม่เคยธุดงค์เข้าป่าลึกมาก่อนมากขนาดนี้ ไม่มีร่องรอยอะไรว่าจะมีชาวบ้านเคยเหยียบย่ำเข้าไปถึงแม้แต่น้อยอาจจะมีบ้างก็เป็นพรานป่าที่เข้ามาล่าสัตว์ซึ่งนั่นก็หมายความว่ามันต้องมีสัตว์ร้ายอยู่อย่างแน่นอน เมื่อนึกถึงสัตว์ร้ายพระหนุ่มก็เกิดนึกถึงเสือขึ้นมาทันทีแม้จะนึกกลัวแต่ว่าก็ยังมีหลวงตาอยู่ใกล้ๆกฎก็ตั้งห่างกันอยู่เพียงแค่สามวาหากว่าเกิดอะไรขึ้นหลวงตาท่านก็คงจะช่วยได้ทันท่วงที เดินจงกรมอยู่นานพอสมควรก็แยกย้ายกันเข้าไปนั่งภาวนาต่อในกฎ ปล่อยให้กองไฟมอดไหม้ไปพร้อมกับแสงจันทร์ที่สาดสว่างลงมาให้เห็นได้บรรยากาศมันเงียบจนมีเสียงแปลกๆผิดกับผืนป่าทั่วไปเพราะว่ามันเป็นผืนป่าลึกมันก็เลยทำให้จิตของพระหนุ่มดูวอกแวกไปบ้างแต่ก็ผ่านพ้นค่ำคืนแรกไปแบบไม่มีอะไรผิดสังเกตจนรุ่งเช้าก็ไม่รู้ว่ามีพรานที่ไหนแบกปืนสะพายย่ามนำเอาข้าวห่อมาให้สองห่อพระหนุ่มนั่งแปลกใจเพราะกลางป่าลึกแบบนั้นไม่น่าจะมีใครรู้ใครเห็นตอนที่เข้ามาแถมป่าลึกมากขนาดนี้ไม่น่าจะมีใครเอาข้าวห่อร้อนๆมาได้ง่ายๆแต่เห็นหลวงตาท่านไม่ได้สนใจก็เลยทำเฉยๆ พรานผู้นั้นก็ไม่พูดไม่จาถวายข้าวเสร็จก็เดินจากไป หลังฉันอาหารเสร็จก็เริ่มบำเพ็ญเพียรภาวนาต่อไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นสำหรับพระป่าหลอดไปหนึ่งมื้อไม่ต้องไปหาของป่ามาฉัน จากสายไปบ่ายจนถึงค่ำพักเพียงแค่นั่งฉันน้ำชาเท่านั้น ก็เปลี่ยนไปเป็นเดินจงกรมเหมือนที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ใช้เวลานานอยู่พอสมควรก็กลับเข้ากลดตามเดิม ขณะที่นั่งภาวนาอยู่ในกลดพระหนุ่มก็รู้สึกว่าได้ยินเสียงดังแปลกๆเกิดขึ้นก็เลยคลายออกจากสมาธิลืมตาขึ้นดูเมื่อสายตาเริ่มชินกับความมืดก็ต้องแปลกใจ เพราะว่าเห็นตาพรานคนที่เห็นเมื่อเช้าที่เอาข้าวห่อมาถวายมาเดินวนไปวนมาอยู่รอบๆกลดของหลวงตาเห็นเดินอยู่แบบนั้นหลายรอบจู่ๆมันก็พุ่งกระโจนเข้าไปทั้งกลดและร่างของหลวงตาที่อยู่ด้านในถูกมันขย่ำกัดฉีกออกเป็นชิ้นๆต่อหน้าต่อตาของพระธุดงค์หนุ่มเพราะว่าร่างของตาพรานที่เห็นนั่นจู่ๆมันก็กลายไปเป็นเสือลายพาดกรมองเห็นเลือดสดๆของหลวงตาแดงฉานไปทั่วทั้งกลด พระหนุ่มได้แต่นั่งตัวแข็งทื่อไม่กล้าขยับหรือว่าส่งเสียง นี่สินะที่เคยได้ยินมาว่ามันคือเสือสมิง ไม่มีหลวงตาให้ช่วยแล้วก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อ สุดท้ายก็คิดได้พอมีสติก็เพ่งสมาธิ ไล่คาถาอาคมที่หลวงตาท่านเคยได้สอนเอาไว้ รวบรวมความกล้าหากว่าไม่ทำตนเองก็คงต้องกลายเป็นเหยื่อเช่นกัน ลุกขึ้นออกจากกลดไปหักเอากิ่งไม้ยาวสักเมตรกว่าๆแล้วก็เป่าพรวดพรวดลงไปด้วยอาคมที่พร่ำบ่นเมื่อครู่ตัดสินใจรวบรวมความกล้าถือไม้เรียวเดินเข้าไปฟาดร่างของเสือสมิงที่มันกำลังฉีกร่างของหลวงตาแหวงแบบไม่สนใจอะไร พอไม้อาคมประทะเข้ากับร่างของมันมันก็สะดุ้งโหยงร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดกระโจนโผลงละออกจากเหยื่อไปทันที ก่อนที่มันจะหันมาจ้องมองพระหนุ่มดวงตาแดงฉานด้วยความโกรธเกรี้ยวโมโหสุดขีดช่วงเวลานั้นทั้งกลัวทั้งสั่นไปทั้งล่างแต่ก็กลับกลั้นใจเดินเข้าไปเอาไม้อาคมฟาดมันแบบไม่ยั้งคิดว่ามันจะพุ่งกระโจนเข้าใส่แต่กลับได้ยินเสียงมันร้องคำรามลั่นก่อนที่จะมีเสียงกระโจนหายเข้าป่าไป ลืมตาดูก็ไม่เห็นว่ามันอยู่ที่นั่นแล้วนี่คงเป็นด้วยฤทธิ์อาคมที่หลวงตาท่านสอนเอาไว้แน่ๆรีบหันขวับกลับมาเตรียมจะเก็บข้าวของหนีออกจากบริเวณนั้นทันทีแต่ก็ดันมองเห็นหลวงตาท่านนั่งยิ้มอยู่ก็รู้สึกแปลกใจและอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นั่งคุยกันอยู่ไม่นานถึงได้รู้เรื่องราวทั้งหมดว่าอะไรเป็นอะไร ในป่าแถบนั้นหลวงตาท่านรับรู้มาก่อนแล้ว ว่ามันเคยมีพรานที่หลบหลบซ่อนๆทำตัวเป็นเสือสมิง ไม่ให้ชาวบ้านได้รับรู้แอบซ่อนตัวหากินอยู่ในป่าแถบนั้นมาก่อน และมันก็เคยฆ่ากินพระที่เข้ามาปรากฏเข้าไปด้วยแต่หลังจากที่มันกินพระเข้าไปตัวมันเองก็ตายไปเช่นกันด้วยอาคมที่ลงไว้ในเนื้อหนังของพระธุดงค์รูปนั้นเองทำพิษเข้าที่พระธุดงค์รูปนั้นถูกฆ่าตายง่ายๆก็เพราะว่าท่านมองเห็นแล้วว่าตนเองนั้นสิ้นอายุไข ก็คงคิดว่าน่าจะเข้ามาชดใช้กรรมให้กับเสือสมิงตัวนี้นี่เองและที่พระหนุ่มได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเมื่อครู่มันเป็นเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นนานมาแล้วและนี่ก็เป็นการทดสอบจิตของพระหนุ่มจากหลวงตาแหวงท่านเองที่ท่านรู้ว่ามันจะเกิดภาพลวงตาหลอกหลอนพระหนุ่มที่จิตนั้นยังไม่ได้สงบมากเพียงพอ แต่แม้ว่าจะไขว้เขวหวาดกลัวไปบ้างแต่ก็ยังมีสติใช้ได้หลังจากที่รู้เรื่องทั้งหมดพระหนุ่มก็ยิ้มยิ้มแล้วก็ลุกเดินแยกออกไปนั่งภาวนาต่อด้วยความมุ่งมั่น ท่านทั้งสองอยู่ภาวนาในป่าจนครบกำหนดที่ตั้งใจไว้ ก็ออกจากป่าไปหาวัดจำพรรษาอยู่ที่เดียวกัน หลังออกพรรษาหลวงตาแหวงท่านก็อยู่จำวัดที่นั่นตลอดไป ส่วนพระหนุ่มก็ออกธุดงค์แสวงหาความสงบเงียบบำเพ็ญเพียรต่อไป และก็แวะเวียนไปหาหลวงตาบ้างตามแต่โอกาส